คะท้ายสบายดีและน้อยนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนาะพกกับสาวคุโกอีกแล้วเนาะวันนี้สาวโกนและคุโกนมีนักพวกหลานว่าจะมาเล่านิทานเมนบอพวกหลานนะเมื่อน,นี้ในครูจะพักหลานมาฟังการอ่านนิทานเนาะในเล่านิทานเนาะจะเป็นเรื่องใดนั้นให้พวกหลานมาติดตามได้หับฟังน้ำสาวคูกันเลยเรื่องมีซื่อว่า แม่ครบรอกลูกมือหนึ่งฝนตกแหง สัตว์เลี้งไม้ที่อาศัยอยู่ตามป่าในโพงและ้หูต่างกอออกมาซอกหากินและลิ่นน้ำย่างมวนซืนในขณะนั้นกบน้อยขีดือ้อลิ่นน้ำมวนหลายจนหลงทางกับงาหาเมออาตัดไปหา ภาพแม่กบที่ซอกกบน้อยโเห็นเมื่อแม่กบซอกหาลูกโบโเห็นกบเฝ้าเอิ้นหาอบอบอกบ,บน้อยเ้ยลูกแม่อยู่สายลูกแม่อยู่สายแม่กบทางห้องทางถามไปเลยเๆแม่กบไปพบก,กับอิงจึงถามอิงว่าสบายดีอิงเจ้าเห็น ของคอยบโบโบโบอคอยบอเห็นโดยขอบใจคอยไปคนเด้อแม่กบเบา้าอ่าถัด้าไปอีกตอนเมื่อแม่กบไปพบเคียดก็เลยําอีกว่าสบายดีเคียดเจ้าเห็นลูกของคอยบโบโบอบ,อบอคอยบบเห็นลูกเจ้าใด โดยขอบใจค่อยไปก่อนเด้อแม่กบเว้าวแม่กบถามไปเรื่อยๆต่อมาจึงพบกับไอ้คันคากแล้วถามว่าสบายดีไอ้คันคราบเจ้าเห็นลูกของคข่ยบอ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 ่อยไ่บเห็นอ่าตัดไปอีกครับ เมื่อแม่กบพบกระปูจึงเฝ้าถามว่าสบายดีให้กระปูเจ้าเห็นลูกของค่อยบ,อบอ่บ่บๆข่อยบอ่เห็นลูกเจ้าได้โดยค่อยขอบใจค่อยไปก่อนเด้อแม่กบเว้าแม่กบมีความอิดเมื่อยหลาย จึงซอกถามไปตามแคมน้ำพอดีพบกับหอยเลยถามหอยอีกว่าสบายดีหอยเจ้าเห็นลูกของค่อยบอกบอกบอกค่อยบอกเห็นลูกเจ้าได้โดยขอบใจค่อยไปก่อนเด้อแม่คบเบ้าอฮ่าตาไปอีกครับเมื่อแม่คบไปพบกี่นายเมื่อแม่คบ ไปพบกับกินนหนก็เลยถามอีกว่าสบายดีที่นเจ้าเห็นลูกของคข่บอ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 ข่ยบเห็นลูกเจา้าไหนซัตเตละตูปฏิสเสธว่าโมเห็นแม่มกบจึงกลายมาพบกับจุดจีเลยถามอีกว่า สบายดีจุดทีเจ้าเห็นลูกของค่อยบอบอ่บอ่บอค่อยบ่เห็นโดยขอบใจค่อยไปก่อนเดอ้อแม่กบบพบลูกก็มีความสุขเศร้าหลายจึงเต้นขึ้นไปงอยอยู่ทั้งโพสบังเอิญเหลียวไปเห็นบึง้งจึงถามบึ้งขึ้นอีกว่า บายดีบึงเจ้าเห็นลูกของคอยบอบอบอบคอยบอเห็นลูกเจ้าได้โดยคอยพบใจคอยไปก่อนเดิอแม่คบเว้าเมื่อคบลาบึงไปแล้วแม่คบจึงเหลียวเห็น เมงกระเบื้อที่ผมตอมดอกไม้อยู่จึงถามขึ้นอีกว่าสบ,บายดีเมงกระเบื้อเจ้าเห็นลูกของข่อยบ,อบอ่บ่บ่ข่อยบ่เห็นลูกเจ้าใดโดยขอบใจข่อยไปก่อนเด้อแมงกระเบื้อก็ยังตอบว่าบ่เห็นเฮ็ดให้แม่คบโศกเศรายู่โพเดียว บน้อยเตยย้อ,อย้น,อออนความสงสารเมกบสัตว์ต่างๆโกมาหากเมคบและขานอา,าสาช่วยเมคอปฮ่าตัดพาไปหากบน้อยเวลานั้นกบน้อยหวมตกอยู่ในอันตรายเพราะมีงูตัวหนึ่งหวมจะซวบกินกบน้อยแต่ทันใดนั้น สัตว์ทั้งหลายมาพบเห็นเหตุการณ์จึงเหตุให้งูตัวนั้นย้านและลบหนีไปเข้าในป่าในที่สุดสองแม่ลูกก็ได้พบกันขอบใจมูเพื่อนไหลายเดอที่มีน้ำใจช่วยเหลือพวกเขาแม่กบเว้าฮ่าก็จบไปแล้วเนาะนิทาน แม่กบซอกหาลูกอ่าพวกหลานมามวนโบอ,อาหามวนเอาไว้โอกาสหน้าเนาะพวกหลานในครูจะเอานิทานเรื่องมีไหมมาให้พวกหลานได้ฟังอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ในครูขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสบาย